มื้อนี้นัดก็มีโอกาสได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งขันกันขึ้นมาแล้วก็เตรียมถวายสังฆทงสังฆทานเนาะพี่น้องเนาะ ประเพณีภาคเหนือเขาก็สิเป็นการเลี้ยงเพลซื่อๆนะครับแล้วก็สวดให้กับผู้ล่วงลับผู้วายชนม์ไปแล้วนะครับก็มีพ่อแล้วก็มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็มีน้าอีกผู้หนึ่งก็เฮ็ดหัวพ่อใหญ่เนาะครับเนาะ นิมนต์พระมาห้ารูปทำการสวดและเลี้ยงเพลก็ธรรมดาล่ะครับพอมีการมีงาน ผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องแถวบ้านเขาก็มาซอยหลายหลายพอสมควรนะครับผมเนาะก็น่าจะคล้ายๆกันมั้งครับแต่ที่แตกต่างก็คือ หลวงพี่ซุมื้อนี้บ่ได้นั่งอาสนะแล้วเขาบอกว่าเจ็บขาอายุมากสิว่าซั่นไปเพิ่นก็ต้องนั่งโดนๆเพิ่นก็สิมีโต๊ะต่างหากเอาไว้เฮ็ดเพลเนาะพี่น้องเนาะงานก็ลุล่วงไปด้วยดีเนาะครับเนาะหลังจากนั้นก็สิเก็บกวาดเล็กน้อยๆพี่น้องบ่มีของบ่มีหยังมากมายนะครับผมเลี้ยงพระคือคล้ายๆกับบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ แล้วก็สวดอุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายเนาะครับเนาะก็เสร็จสิ้นกับธุระของนัดไปอีกอย่างหนึ่งเหลืออีกอย่างหนึ่งโอที
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วกำลังบันทึกภาพอยู่